สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนบั๊ก ซึ่งเป็นบั๊กที่ดีในโหมด สี่ วี สี่ ที่สาย ที่สายเก็บดาว ในโหมด สี่ วี สี่ แรง ส่วนใหญ่บั๊กนี้จะมีประโยชน์ในตอนสกอร์ สามต่อสาม แล้วตังเหลือ เงินเหรียญในโหมด สี่ วี สี่ เหลือ ไม่รู้จะซื้ออะไรดี แล้วถ้าใช้ทริคนี้คือ จะดีมากๆ วิธีการทำคือกด ice wall แล้วกดซื้อรัวๆ ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะได้ แต่ถ้ากดนานจนเกินไปจนเวลาจะหมด ก็น่าจะต้องทำใหม่เพราะว่ารอบนั้นบั๊กไม่น่าจะติด จะต้องรอ อีกเกมใหม่ หรือในกรณีที่ เงินเยอะมาก เจ็ดพัน แปดพัน กว่าบาทเลย เราก็สามารถใช้ที่นี้ได้จะมีประโยชน์ ไปดูวิธีทำกันเลย วิธีที่หนึ่ง ให้มีตังค์เยอะๆ วิธีที่สอง กดให้กดซื้อ ice wall รัวๆ กด ice wall และกดพร้อมกับ ปุ่มซื้อ ระเบิดก็สามารถทำได้เหมือน ice wall เหมือนกัน
When you feel it's hopeless, when you think that you lost, oh, I will take your hand and we'll rise up from the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow. You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and we follow the path that we believe in. No, we're not gonna stop until we reach it. Oh, all you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne.